นี่ครับ อันนี้ทำอะไรเนี่ย
เปลี่ยนปลอกมือครับของเก่า
กำลังเปลี่ยนฝ่ามือนี่ของเก่าเหนียวแล้วครับ
ของเก่าเหนียวแล้ว ไม่ได้
กินเลย
กินน้ำมันเหรอ
ใช่หรือ เฮ้ยมันกรีดยากเหรอวะ เออ เออเดี๋ยวไปกรีดโดนปอกข้างในขาดแล้วมึงเอ้ย ฮะ จริงไอ้ไก่มึงไปกรีดโดนปอกข้างในขาดด้วยปะเนี่ย
ไม่ขาด
ขาดดิเนี่ย
มันติดกันวะ
ชิบหายแล้วงานเข้าเลย
ดูดิ
หาเรื่องไอ้เหี้ย
แล้วก็
กรีดแต่ปอกข้างในขาดเลย
ดู ดูดิแม่งซึมอ่ะเป็นเนื้อเดียวเลยอะ
เวนของแกเลยมึงไอ้เหี้ย
บันไหลครับ
ไอ้สัสจากงานง่ายๆ
กลายเป็นงานยากไปเลยไม่เป็นไร
เวนเวน โอเคครับแค่นี้รีวิวการใส่ปลอกแฮนด์ที่นี่การใส่ปลอกแฮนด์ที่บรรลัย เจอบรรลัยการช่างอ่ะ
ติดแน่นเลย
แม่งกรีดซะโตโอ้โห
เตอร์คมจัด
โอเค
พอแค่นี้
ครับ รีวิว
อ๋อ